สวัสดีค่ะ วันนี้นาโนมาใจคุณนานานะคะ ต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นไม้รกฟ้านะคะ มีให้เลือกสองทรงนะคะ ลูกค้าทั้งมือสอดและกำคอนะคะ รางเป็นรางศูนย์แปดเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ครบชุดค่ะ พร้อมใช้งานได้ไปแบบนี้เลยนะคะ ขาล้อออโต้นะคะ พร้อมสาย พี อี แบบนี้เลยนะคะ ไกเป็นไกสแตนเลสมี safe นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราแถมศูนย์เล็งหน้าหลังไปให้ด้วยนะคะ แถม roller ไปให้ด้วยอีกหนึ่งชุดนะคะ ราคานะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เราแถมลูกดอกให้อีกสามลูกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ยางสำเร็จอีกหนึ่งชุดนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปลูกดอกสี่ลูกค่ะ ยางสำเร็จสองชุดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ในราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้า โอนส่งฟรีนะคะ มีปลายทาง เดี๋ยวนาโนจะให้พี่ช่างตีนะคะ ลองรีวิวให้ดูนะคะ ว่ามันจะแม่นแค่ไหน
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลองดูความแม่นยำของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ตัวรางศูนย์แปดเหลี่ยมมีร่องสาย พี อี นะครับ เป้าจะเป็นกระป๋องโค้กสีแดงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปแม่นๆเลยครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักได้เลยนะครับ ฝาก